สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในรายการ
ต่อยหอย
ต่อยหอ ย โอ้โห วันนี้การแต่งกายของเราก็รู้แล้วนะคะ ว่าเราอยู่ในช่วง
ตรุษจีนนั่นเองค่ะพูดพร้อมกันด้วยทีเดียว
ตรุษจีนนั่นเองค่ะนะ <laughs> วันนี้นะคะ แต่ก็มี gadget ดีๆมานำเสนออีกแล้ว
ใช่พิมพ์ก็เหมือนกันก็เอา
ใช่ไหม
gadget ดีๆมานำเสนอในช่วงตรุษจีนอีกเช่นกันใช่แล้ว
ใช่ เริ่มที่แตักเลยดีกว่า วันนี้แตักมีนำเสนอการแชทแบบรูปแบบใหม่ค่ะ
คุณตั๊กมีอะไรเอ่ย
การแชทแบบว่าคนเดียวก็แชทได้ เป็นไงล่ะ
น่าจะเป็นยังไงอย่างนี้คนเราก็ต้องมีโลกส่วนตัวมากขึ้นสิคะนั่งอยู่คนเดียวแชทๆเหมือนคนบ้าเลย
มา ก็นิดนึงเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยค่ะสร้างขึ้นมาเพื่อแบบว่าสำหรับคนที่อยู่โรงพยาบาลค่ะเวลาแบบว่าเด็กๆที่ไม่มีใครมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสร้างตัวเนี้ยให้สำหรับเด็กเล่น
อ๋อคือเป็นเพื่อนของเด็กว่าอย่างนั้น
แต่ว่า แต่ <laughs> ใช่แต่ว่าตัวนี้มาจากญี่ปุ่นนะคะจะชื่อว่าโอริฮิเมะค่ะ
โอริฮิเมะ
น่าชื่อน่ารักเนาะเออเขาบอกว่าโอริฮิเมะนะคะเป็น
น่าชื่อน่ารักด้วยใช่แล้ว
robot สาวเซ็กซี่นี
อ้าวอย่างนี้เด็กก็เซ็กซี่กันได้ที่โรงพยาบาลแล้ว
่ นะ <laughs> เขาบอกว่ามันก็แบบเพลินเพลินในการที่จะให้คุณพูดเด็กเนี้ยค่ะได้ดูอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเด็กสามารถบอกเจ้าหุ่นยนต์นี้ด้วยนะบอกว่าจะให้เขาโพสท่าแบบไหนจะเท้าสะเอวหรือเปล่าหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนางแบบ
อ๋อ
magazine เลยเขาบอกว่าเด็กๆชอบ
แล้วก็สามารถคุยด้วยได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือเราพูดอะไรเขาก็จะตอบกลับมาอย่างนั้นก็คือเหมือนการแชทสองคนแต่ว่านี่คือการแชทแค่คนคนเดียว
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนแบบว่าไม่มีใครมาดูแลเด็กตรงนี้ค่ะเขาก็แก้เหงาของเด็กไป
อ๋อ
อืม
ก็ถือว่าโอเค
ตัวแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับเด็กตรงที่อย่างที่บอกอะเนาะเออ
ใช่มันเซ็กซี่อ่ะมันน่าจะแบบเหมาะกับ
ผู้ชายเออ
ผู้ชายวัยอื่นๆมากกว่า
แต่ว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมมันอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่าวัฒนธรรมไทยเขาอาจจะแบบว่า fix เรื่องนี้เนาะแต่ว่าวัฒน่ธรรมญี่ปุ่นเขาเองเขาอาจจะแบบว่า
ใช
ไม่ได้ fix ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนาะแต่พูดถึงว่ามันก็แก้เหงาได้เนาะพิมพ์คิดว่า
ไม่ ได้เรื่องนี้
gadget ของตักอย่างนี้เป็นไง
พิมพ์ว่ามัน
ว่ามันไหนอะนานแล้วนะ
พิมพ์ว่ามันหอยอ่ะ
หอยเหรอ
อืม
แต่ก็ว่าหอยเหมือนกัน <laughs> แต่คิดว่ามันไม่เหมาะกับเด็กแต่ว่าคิดว่า
อ้าว ใช่มันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นรูปแบบน่ารักใสๆฮาราจูกุอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ ใช่อย่างน้อยแต่คิดว่ามันอาจจะแบบว่าเป็นโดเรมอนก็ได้หรือว่าโนบิ่ตะของทางญี่ปุ่นเขามันน่าจะเหมาะมากกว่าเนาะ
ใช นี่เป็นแบบสาวเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าไม่เหมาะกับเด็กเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เนาะ เออ อาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลที่มีอายุเยอะกว่านี้
อืมทำไมต้องเหมาะกับผู้ใหญ่อ่ะ
อ้าวก็ผู้ใหญ่ชอบดู magazine
อันนั้นน่ะ
เอาแซวซะเขินเลยงั้นเราสองคนคิดว่า gadget ตัวนี้
มันหอยค่ะ
มันหอยค่ะน่ะของตังหอยไปแล้วแล้วของพิมพ์ล่ะ
อ่า ของพิมพ์เนี่ยไม่หอยแน่นอนเนี่ยวันนี้นะพิมพ์ก็มา
อ้าวทำไม
เอาใจชาวแบบคนไม่ได้ชาวสิเอาใจคนที่แบบว่าจะไปเที่ยวตรุษจีนอะไรอย่างนี้แล้วแบบอยากพกกล้องถ่ายรูปไป
อ่า พกอ๋อ
ใช่แต่ว่าวันนี้ก็มีกล้องพาโนรามามานำเสนอ
อ่า พาโนรามาอ๋อ
ใช่ก็คือกล้องที่สามารถถ่ายได้180องศาเลยทีเดียว
โอ้โห
ใช่เจ้ากล้องตัวนี้นะคะชื่อว่า Tamako 360 Imager
เดี๋ยวก่อน ทาแมกโกะมาจากที่เดียวกันแน่เลยเจแปนแน่เลยเออน่ะ
นั่นแหละเจแปนเหมือนกันใช่แล้วเจ้าตัวนี้นะคะก็ได้จัดแสดงภายในงาน CES ที่ 2012 ที่เพิ่งผ่านไปเร็วๆนี้นี่เอง
โอ้โห
ใช่ที่จัดอยู่ที่ลาสเวกัส
กำลังใหม่ๆเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
สดๆร้อนๆมา
สดๆร้อนๆเลยแล้วเจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีรูปลักษณะเหมือนไข่
อืม
ใช่แล้วก็จะสามารถ เวลาเราถ่ายเราก็จะสามารถดูได้ด้วยว่าตอนนี้เราถ่ายอยู่ตรงไหนแล้วคือจะมีเลนส์กล้องให้ดูตรงข้างล่างอีกทีหนึ่งใช่ก็สามารถจะถ่ายได้360องศาใช่แล้วเขาก็บอกว่าเจ้ากล้องตัวเนี้ย
ค่ะ ฮะ อืม อุ้ยรอบๆเลยนะ 360 องศา
ใช่แล้วก็คือเห็นวิวทั่วเลย
โห
แล้วเขาก็บอกว่าเจ้ากล้องตัวเนี้ยจะมีเลนส์ที่แตกต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไป
ตรงที่ว่า
ก็คือจะ ก็คือเลนส์เนี่ยมันจะพิเศษกว่าสมาร์ทโฟนอีกขั้นหนึ่งคือสมาร์ทโฟนทั่วไปมันจะเป็นเลนส์แบบ เขาเรียกว่าอะไรเลนส์แบบโค้งอ่ะเพื่อให้
อ่า
เห็นได้แต่ว่าเจ้ากล้องตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษอ่ะเขาเรียกว่าเลนส์
ค่ะ
panomorph
พาโนมอฟ
ใช่ก็คือทำให้เจ้ากล้องตัวเนี้ยดูมีพิเศษดูมีความพิเศษมากขึ้น
เออมันจะใช้คนละเลนส์กันด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
มีการปรับเปลี่ยนเลนเนาะโอ้โห
แล้ว ใช่แล้วก็มีความละเอียดถึง14ล้านพิกเซล
โห14 ล้าน
ใช่แล้วก็มีระบบ auto focus ก็คือโฟกัสเองด้วยใช่แล้ว
อืมรูปที่ออกมามันก็เป็นแบบว่ารอบๆเลยใช่ไหมเป็น360 องศาที่ติดติดกันเลยจะแตกต่างกับรูปที่เราถ่าย
ใช่ ใช่แล้ว
iPhone ธรรมดาหรือว่าถ่ายกับกล้องธรรมดาใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ใครสนใจนี่นะคะก็สามารถไปหาซื้อกันได้คาดว่าน่าจะมีเข้ามาแหละถ้าในเมื่อเปิดตัวกันแล้วนะใครสนใจก็สามารถไปหากันได้นะคะเจ้ากล้องตัวนี้ชื่อว่า
อ่า
Tamako 360 Imager ค่ะ
โหแล้วกล้องขนาดเล็กด้วยเนาะโอ้โหญี่ปุ่นเขาเป็นอะไรที่นี่
ใช่ขนาดเล็กแล้วก็แนวตั้งแนวนอนอะไรก็ได้หมดเลย
โหเหมาะสมกับการที่จะแบบไปพกด้วยเนาะโหแต่สนใจมากเลยเนี่ย
ใช่ แล้วแต่คิดว่า gadget ตัวนี้ของพิมพ์เป็นไง
แต่คิดว่าตัวนี้มันไม่หอยนะคะ
พี่ก็ว่าไม่หอยพี่ว่ามันเจ๋งมาก
เนาะเพราะว่ามันสามารถถ่ายได้360องศาแถมรูปที่ออกมา
ใช
มันยังเป็นแบบเป็นอาราวเลยอ่ะเป็นแบบไม่ใช่เป็นแบบตั้งๆธรรมดาแล้วเนาะ
่ ใช่ ใช่ก็ถือว่าโอเค
มันเป็นแบบว่าเออแบบใหม่น่าสนใจมากอ่า
แล้วแต่พึ่งตอนที่ของพิมพ์ก่อนไปเที่ยวเสร็จอาจจะพักเหนื่อยกันแล้วก็มีแก้วน้ำพิเศษมานำเสนอเจ้าแก้วตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนสีได้
อ่า อ้าว อ่าแก้วน้ำ เปลี่ยนสีได้
ใช่แล้วคือแบบ
เปลี่ยนสีจาก
เปลี่ยนสีจากดำเป็นขาวคือปกติเนี่ยแก้วอ่ะจะเป็นสีดำ
อ่า โห
ใช่แล้วเมื่อเราใส่น้ำร้อนลงไปหรือใส่ของอะไรที่มีความร้อนในแก้วตัวเนี้ยจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวถ้าร้อนมากก็คือจะยิ่งขาวมากขึ้น
ค่ะ ปกติคือว่ามันจะสีดำเหรอคะอ๋อปกติสีดำอะถ้าสมมติมันอุ่นๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มันจะค่ะ ใช่ อุ่นๆมันก็จะครึ่งครึ่งไงคะก็ดำครึ่งขาวครึ่งอะไรอย่างนี้เหมือนแต๊กอะ
<laughs> เฮ้ยสวยอยู่นะเฮ้ย
ดำครึ่งขาวครึ่ง
<laughs> มา ไม่ใช่
นั่นแหละแล้วก็สามารถเปลี่ยนตามอุณหภูมิของน้ำได้ก็คือมันก็มีข้อดีตรงที่แบบว่าเผื่อเด็กอย่างเงี้ยจะมาจับแก้วเงี้ยจะได้รู้ว่าแก้วเนี้ยมันร้อนอยู่นะมัน
อ่า ค่ะ อืม
เย็นอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะก็ป้องกันอันตรายได้
มันอันตรายต่อเราไหมคะว่าเวลาเราจะตรวจวัดอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสารอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไม่มีค่ะคือเจ้าสารตัวเนี้ยมันจะหุ้มอยู่ที่ข้างนอกไงคะคือมันจะเป็นสารที่ตัวใช้จับอุณหภูมิภายในแก้วแต่คือมันจะไม่มีอันตรายต่อน้ำของเราแน่นอน
ค่ะ อ๋อ อ๋อไม่มีอันตรายต่อเราเนาะโอ้ก็ดีนะ
ใช่ ค่ะก็เจ้าแก้วตัวนี้ก็มีขายแล้วนะคะตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยทั่วไปเลยไปหาซื้อไปหาสั่งกันได้นะคะเจ้าแก้วตัวนี้ชื่อว่า
ดูได้เนาะ ใช่
Hot Cold ค่ะแปลว่าร้อนเย็นนั่นแหละ
อืม เฮ้ยชื่อง่ายดีนะทั้งฮอตทั้งโค
ใช่ร้อนเย็นอยากร้อนหรือเย็นก็เลือกเอาเลย
นะ อยากอุ่นๆละกันอยากจะได้อบอุ่นบ้าง
หรือก็ warm ไปนะ
<laughs> อยากอบอุ่นน่ะ
อาจารย์
<laughs> แต่คิดว่าตัวนี้มันไม่หอยเลย
พิมพ์ก็ว่าไม่หอยนะพี่ว่ามันเจ๋งด้วย
งั้นเราสองคนคิดว่าไม่หอยค่ะนะต่อมาที่ของตักเลยดีกว่าของใหม่ๆแล้ว
ไม่หอยค่ะ รู้สึกรีบไหม เรารู้สึกรีบกันไหมเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> ไม่ก็มีแต่แบบว่าของใหม่ๆไงแหมรายการ
<laughs> แล้วต้องแบบ alert alert ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรา มันต่อยหอยอาจจะเงียบได้ยังไง
ได้มาต่อแล้วของตังมีอะไรอีกล่ะ
อ่า นะโอ้โห
ไหนหรอ
ของตักนะคะก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเหมือนกันพิมพ์เคยเล่นเกมพินบอลหรือเปล่า
เคย
โอ้โห
ใน
แอปมากเลยอ่ะใช่
จริงๆเคยในเปิด accessory ในคอมแล้วก็เกมแล้วก็มีกด
accessory นะ
space bar ได้ตลอด
ใช่แล้วปกติเกมพินบอลก็จะมีหลายๆด่านเนอะหลายๆด่านเปลี่ยนสีแต่ว่าเนี่ยเขาพัฒนามาแล้วให้เล่นเกมพินบอลที่ใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ยังไง
ใหญ่ยังไม่พอนะคือเขาจะแบบปกติเขาจะฉายในพื้นที่ผิวเรียบนะคะแต่ใหญ่ครั้งนี้มันยังไม่พอเขาได้พัฒนาจากฉายบนพื้นที่ผิวเรียบนะคะไปฉายบนอาคาร
โอ้โห
บนอาคารที่มีทั้งหน้าต่างมีทั้งประตูอะค่ะ
อ๋อก็คือจะใช้เจ้าหน้าต่างประตูเป็นด่านในการเล่นเลยโอ้โหย
ฉายเข้าไป ใช่ ถูก นะเขาบอกว่าเขาจะได้ออกแบบอาคารหน้าอาคารนี้เป็นเอาหน้าต่างกับประตูอ่ะเป็นด่านในนั้นด้วยเวลาสมมติว่าเราโดนหน้าต่างปั๊บมันก็จะเด้งออกมาอ่าหรือไม่ก็หลงเข้าไป
อ่า โอ้โหแล้วอย่างนี้จะไปเล่นบ้านใครอะคะเขาไม่ด่าบ้าน
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้ด่าเอาเหรอ
ไม่เขาก็มีตัวอาคารที่ว่างๆดี
อ๋อก็คือแบบว่าไปขอแบบเฮ้ยขอยืมบ้านเล่นหน่อยอะไรเงี้ยก็คือไปวางอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อะไรประมาณนั้นแต่ว่าจริงแต่เองแต่ก็อยากในบ้านตักเป็นเหมือนกันนะบางทีมันก็สนุกไปอีกแบบนึงนะ
อ๋อ อย่างนี้ก็นอนนอกบ้าน <laughs> นั่งเล่นหน้าบ้านทั้งวัน
นะ จะบอกว่าตัวเนี้ยเขาได้คิดค้นออกมากับอาคารหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าอาคารเนี้ยมันประสบความสำเร็จแล้วว่าเฮ้ยมันจะโดนหน้าต่างโดนประตูนะก็เด้งออกมาจะหลงเข้าไปมาปกติเกมพินบอลพอมันหลงเข้าไปในดำๆเนี้ยก็จะแช่มันก็เด้งออกมาเร็วๆถูกปะเกมพินบอล
อ๋อใช่ใช่
ใช่เขาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวแบบเนี้ยค่ะเขาได้ทดสอบกับอาคารหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอาคารไหนต้องการที่จะให้เขาไปออกแบบด่านให้บอกมาเลยมันคือการท้าทายของเขาจะมีกี่หน้าต่างมีกี่ประตูเขาสามารถทำได้
อ๋อ แล้วเจ้าลูกบอลนี่คือก็ต้องเป็นลูกบอลจริงๆหรือว่าไง
มันเป็นการฉายอะค่ะลูกบอลในคอมเหมือนกันแต่ฉายขึ้นไปใช่แต่ว่าเขาพัฒนาจากการที่จะฉายบนพื้นผิวเรียบอะค่ะก็มีหน้าต่างมีประตูเข้ามาด้วยเป็นไงล่ะไอเดียของเขา
อ๋อเป็นการฉายแล้วคือเราก็เล่นอ๋อ อ๋อ เจ๋งเจ๋งเลยทีเดียว
พิมพ์คิดว่าไอเดียของตักเจ๋งหรือไม่เจ๋งคะ
พิมพ์ว่ามันเจ๋งนะ
มันหอยหรือไม่หอยสิ
พิมพ์ว่ามันไม่หอย
แต่ก็ว่ามันไม่หอยเหมือนกันเนาะแล้วเราสองคนคิดว่า
ใช่ ไม่หอยค่ะ
ไม่หอยค่ะแต่คิดว่าไอเดียนี้มันเจ๋งมากเลยเนอะ
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าแบบ
สนุกกับการที่จะไปเล่นอย่างนี้
เป็นการ adapt เอาเกมขึ้นไปเปลี่ยนที่เล่นที่จะต้องนั่งอยู่หน้าคอมก็เปลี่ยนไปเล่นที่อื่นได้ด้วยใช่แล้ว
ใช่แล้วแต่อีกหน่อยเขาอาจจะพัฒนา Angry Bird Bird
อ่า
Angry Bird ชนประตู
ยิงปรากฏว่าหัวแตก
<laughs> เลือดสาด
<laughs> อ่า
บ้าไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนของแต็กมีอะไรอีก
งั้นต่อของที่ของตักเลยไหม
อ่าของแต็กก่อนก็ได้
อ่ะ ของตักนะคะแต่ก็มีไอเดียอีกแล้ว
ไอเดียอีกแล้วมา
ไอเดียการเขาเรียกว่าเรียกเรตติ้งให้กับการขายของปกติเห็นตู้น้ำไหมคะที่หยอดเหรียญนะคะ
อ่า อืม
ที่แบบว่าซื้อเป๊ปซี่ซื้อโค้กซื้อเบียร์อะไรพวกนี้ที่หยอดตู้แล้วก็จะออกมาเป็นกระป๋องเออ
อ๋อคือตู้กดขึ้นดื่มอัตโนมัติ
ใช่แต่ว่ายี่ห้อนี้นะคะอาซาชิอะค่ะเขาได้พัฒนาการเรียกเรตติ้งอะค่ะเพราะว่าพวกตู้อย่างเงี้ยมันก็จะมียี่ห้อหลายๆยี่ห้อเขาก็ได้เรียกเรตติ้งโดยการที่จะติด
อืม ใช่
Wi-Fi Hotspot
อ๋อคือติด Wi-Fi ไว้ในตู้คือใครกดก็สามารถเล่นได้โอ้โห
เออ ใช่แล้วใช่ เมื่อสมมติว่าใครหยอดเหรียญอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจะเล่นอินเทอร์เน็ตได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครอยู่รอบๆจะเล่นได้หมดนะคะเขากำหนดระยะห่างไว้ว่า160ฟุต
อ๋อก็คือกำหนดไว้อ๋องี้คนก็ไปออกันหน้าตู้เต็ม
ใช่แล้ว
<laughs> กดเล่นเล่น
มันก็ช้านะถ้าคนอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาก็มีวิธีป้องกันแหละว่าจะเฮ้ยคนที่ไม่ได้ซื้อของจะเล่นได้ยังไงใช่ปะ
อ๋อ พี่ว่าน่าจะแบบว่าหยอดทีอย่างเงี้ยได้น้ำมาแล้วก็แปะ
เออ
password มาที่กระป๋องด้วย
ไม่หรอกเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรเป็น Wi-Fi ฟรีด้วยนะไม่ต้องลงทะเบียนไม่ใช่แบบว่าปกติมันจะต้องลงทะเบียนใช่ไหมคุณจะได้ไม่ต้องลงว่าเอ้ยคุณซื้อโค้กไปนะแล้วก็เล่นอันนี้มันไม่ใช่นะก็คือแบบว่าพอใครหยอดปุ๊บใครที่เข้าใกล้รัศมี160ฟุตก็สามารถเล่นได้เลยแต่ว่า
อ๋อ ใช่ อ๋อก็คือเป็นช่วยเพิ่มการขายของเขาด้วย
ใช่แล้วก็คือการเรียกเรตติ้งแต่ว่าการ Wi-Fi ครั้งนี้เขาก็มีผลกำไรของเขาเหมือนกันเขาบอกว่าการที่เรามี
อ๋อ อ๋อ
Wi-Fi บนตู้อะค่ะสามารถจะสรุปยอดขายไปให้สำนักงานอัตโนมัติ
อ๋อใช่ก็แบบว่าสามารถทำเครือข่ายส่งไปได้เลยใช่ไหมคะโหถือว่าเจ๋งมาก
นะเห็นปะ ใช่ เพราะว่าเรามี network ในตู้เนอะเออเขาสามารถใช้กำไรจากตรงเนี้ยก็ไปด้วยแถมจะเรียกเรตติ้งอีกเนี้ยเพราะว่าญี่ปุ่นเนี้ยมันเป็นโลกแห่งไอ้นี่อยู่แล้วเทคโนโลยีใช่ปะเออเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี้ยเขาจะแทบจะขาดเทคโนโลยีไม่ได้
อืม ใช่มี 3G ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่แล้ว ใช
เพราะฉะนั้น
่
Wi-Fi ก็จะเป็นหลักเขาก็เลยแบบว่าเอาตรงเนี้ยมาเรียกเรตติ้งการซื้อน้ำของเขาแทนนี่เป็นไงล่ะ
อืมถือว่าโอเค
พิมคิดว่าไอเดียนี้เจ๋ง <laughs> หอยหรือไม่หอยคะ
ไม่หอยค่ะ
แต่ก็คิดว่าไม่หอยเหมือนกัน
อ่า
งั้นเราลงความเห็นว่าไม่หอยค่ะ
ไม่หอยค่ะ
น่า
ทีนี้มาปิดท้ายที่ของพิมพ์ดีกว่ารู้สึกวันนี้เรารีบมากเลยอะเราเหนื่อย
เจ๋งไหมเนี่ยเจ๋งไหมเนี่ย
ของพิมพ์เจ๋งมากของพิมพ์นี่เป็นผู้ผลิตเมาส์ชื่อดังนำเมาส์มาขายใหม่
<laughs> เมาชื่อดัง
ใช่ก็คือ
ใครผลิตล่ะ
Logitech นั่นเองอ่า
Logitech อ๋อเจ้าเดิมเนอะโอ้โห
ใช่แล้วนี่นะคะก็ได้เขาก็ได้ผลิตเมาส์รุ่นใหม่ชื่อว่าคูฟเมาส์ที่แปลว่าสี่เหลี่ยมใช่รูปร่างลักษณะจะเหมือนกล่องบุหรี่ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมๆออกมา
ฟุฟมา อืม อ๋อ
ใช่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเจ้าเมาส์ตัวเนี้ยมันเป็นมากกว่าเมาส์ธรรมดาทั่วไปนะมันสามารถ
ทำไมอ่ะ
หูยตื่นเต้นน่ะคือมันสามารถเลื่อน
พี่ พี่หายใจก่อนก็ได้ค่ะ
คือมันสามารถเลื่อนฉายสไลด์ได้อะค่ะแบบว่าไปถัดหน้าถัดไปหรือว่าหน้าย้อนหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อะสไลด์ที่แบบว่าฉายตามโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยค่ะโอ้โห
ใช่แล้ว น่ะก็คือเจ้าเมาส์ตัวเนี้ยถ้าเวลาเราวางลงที่พื้นอย่างเงี้ยค่ะที่
ค่ะ
รองเมาส์เนี่ยมันก็จะเป็นเมาส์ตามปกติก็คือเป็น
ค่ะ
wireless เป็นบลูทูธได้ใช่ก็คือเลื่อนไปปกติแต่ว่าถ้าเรายกเมาส์ขึ้นมาเนี่ยเมื่อเหนือจากพื้นแล้วเนี่ยเมาส์ตัวเนี้ยก็จะสามารถเป็นที่ควบคุมการเลื่อนสไลด์ได้บนโปรเจคเตอร์ได้
อืม ใช่ คล้ายๆกับรีโมทไหม
ใช่แล้วแต่คือเจ้าตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะคือหมายมันไม่มีเซ็นเซอร์ที่แบบฉายไปที่โปรเจคเตอร์แต่คือมันจะตรวจจับ
อืม มันจะจวด
<laughs> มันจะโอเค
โอเคค่ะมันจะจวด
เอาใหม่พี่หายใจต้องผิวหนังอะเนี่ยคือมันจะตรวจจับการเคลื่อนไหวของมือเราถ้าเรากดปุ่มที่ข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นการเลื่อนสไลด์หน้าถัดไปแต่ถ้าเราเหมือนพลิกมือหงายมืออย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม อ่า ค่ะ
ก็คือมันจะเอาให้สไลด์แล้วเนี่ยกลับไปอยู่หน้าเดิมคือย้อนกลับไปนั่นเองงงๆไหม
อ๋อการหงายมือการหงาย
การ
<laughs> การหงายมือก็คือ
หงายมือคือย้อนกลับแต่ถ้ากดคือหน้าถัดไปโอเค
อ๋อโอเค
โอเคเย่
โอเค
แล้วเจ้าเมาส์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็มีขายแล้วใช่มีให้เลือก2 สีไม่ได้เก็บไม่ได้
เก็บบุหรี่ด้วยไหมเป็นกล่องบุหรี่เอาไม่ได้
เขาออกแบบมาจะเอาตรงไหนไปเก็บล่ะ
<laughs>
เขาออกแบบมามีสีขาวและสีดำก็คือเป็นสี basic basic ใช่แล้วแล้ว
โอ้ยน่าสนใจนะ อืมเป็นสีพื้นฐานเลยอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็สามารถใช้ด้วยร่วมกับ
อืม
PC ทั่วไปแล้วก็ Mac
แม็กได้ด้วยโอ้โห
ใช่เพราะว่าปัจจุบัน Mac ใช้ Mac กันเยอะมาก
จริงๆเนาะตอบสนอง
ใช่ บ้านพิมพ์ก็มีมา4เครื่อง
อะไร
แมคโดนัลด์
<laughs>
<laughs> อย่าหลุดค่ะอันนี้ก็มีราคาบอกกันด้วยนะคะก็
โอเคค่ะ ราคาเท่าไหร่
ให้ทายก่อน
2,100แอบดู
อุ้ยรู้ด้วยราคาก็อยู่ที่ 2,100 บาทนั่นเองนะคะ
โอ้โหแต่คิดว่าเลยแต่คิดว่าฟังก์ชันมันเยอะนะแต่คิดว่ามันหอย
พี่ว่ามันไม่หอย
แต่คิดว่ามันหอยค่ะเพราะว่า
พี่ว่ามันไม่หอยค่ะ
โอ้ยฟังก่อนสิคะมีเหตุผลนะคะแต่คิดว่าปกติเมาส์ราคาของ
ค่ะค่ะค่ะ
Logitech ที่ตักใช้อยู่ก็ประมาณ300ก็คือ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น
300ก็ <laughs> คือว่ามันก็สามารถ ไอ้นี่ได้ก็คือเลื่อนได้ตามปกตินะคะนะโอเคนะคะก็คือ300ก็สามารถเลื่อนได้ตามปกติแล้วแต่ว่านี่แค่เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาว่าให้มันหงายมือเลื่อนสไลด์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าสมมติสำหรับบ้านแตกแล้วแตกจะซื้อ2,000แตกคงไม่คุ้มอ่ะเพราะแตกไม่ได้ฉายสไลด์อาจจะใช้ฟังก์ชันไม่ครบแต่ก็เลยคิดว่ามันไม่หอยแต่ว่าถ้าสำหรับ
อันนี้ได้ โอเค yeah อ๋อ อ๋อ สำหรับไม่หอยก็จบสิเดี๋ยวพิมพ์บอกสำหรับ อะไรหอยแต่สำหรับพิมพ์เนี่ยพิมพ์ว่าไม่หอยเพราะว่ามันเหมาะสำหรับคนที่จะต้องไปฉายโปรเจคเตอร์ที่แบบว่าต้องแบบเป็นเช่นวิทยากรอย่างเงี้ยค่ะที่จะต้องฉายไปฉายมาอะไรอย่างงี้
หอยเออ รีโมท รีโมทสะดวกกว่ามึงหงายหงายอะไรล่ะเสียบุคลิกภาพอ่ะ
ก็อันนี้จะได้ก็เพื่ออันนี้จะได้ใช้แบบเป็นเมาส์ได้ด้วยไงไม่ต้องพกสองอันทีเดียวมันหนักเข้าใจไหม
อ๋อ อ้าวก็ไม่เสียบุคลิกภาพนะกำลัง
ไม่เสีย
present อยู่ดีๆหงายหงายหงายอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่า
เขาเรียกว่าเป็นการนำเทคโนโลยีใหม่มา adapt ใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ
แต่ไม่เห็นด้วยเลยนะพิมพ์
แต่พิมพ์ว่ามันไม่หอยค่ะ
แต่คิดว่ามันหอยค่ะ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมอะคะคิดว่ามันหอยหรือไม่หอยช่วยมาตัดสินแทนเราด้วย
ค่ะสามารถโหวตมาได้เลยนะคะ โหวตมาได้เลยนะคะทาง Facebook นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
Twitter ก็มี
ใช่แล้วก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างด้วยก็ได้
เว็บเราก็มีสามารถโหวตมาได้เลยนะคะต้องโหวตนะคะไม่ยอมจริงๆค่ะ
จริงก็ไม่ยอมค่ะ
เออมันเสียบุคลิกภาพอะค่ะจริงๆโอเคค่ะตรุษจีนนะคะแล้วก็ต้องมีสิ่งดีๆมาให้กับคุณผู้ชมเพ้ราะฉะนั้นตักจะขออวยพรคุณผู้ชมเลยละกัน
พอเราจะมาทะเลาะกันในช่วงตรุษจีนเลย ใช่แล ว
แต่ขอให้คุณผู้ชมนะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงนั่นแหละค่ะแข็งแรง
นั่นแหละค่ะแล้วของพิมพ์นะคะก็มีพิมพ์ก็อินเทอร์นิดนึงมีคำภาษาจีนมา
<laughs> อะไร ได้ค่ะ
ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน
ทุกท่าน
ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เจ้าชายจิ้นเป่าค่ะ
ค่ะแต่แปลออกหรือว่าจะบอกว่าเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็ทรัพย์สมบัติ
โอ้โหเก่งมาก
ไหลเข้าบ้านนะคะ
อ่
แต่ก็จะขออวยพรอีกอย่างนะคะก็คือขอให้ท่านเจริญเจริญนะคะก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
อ่ะคำนี้จะพิมพ์รู้ภาษาจีนค่ะแปลว่า
อะไรอะไรเนี่ย
จู้หนินปู้ปู้เกาเซิงค่ะอาจจะน่ารักขออีกรอบค่ะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะจู้หนินปู้ปู้เกาเซิงค่ะ
<laughs> อะไรนะคะ ค่ะงั้นวันนี้เราขอลาไปอีก2ประโยคนะคะ
อ่า ใช่ประโยคเดียว
โอเคค่ะเป็นประโยคเดียวนะคะโอเคค่ะ
ประโยคเดียว <laughs> โอเค ซินเจียยู่อี่
ซินนี่ว่าชัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย